สวัสดีค่ะ พี่น้องไทยธรรมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกัน ในคลิปวิดีโอสั้น เรื่องของสารอาหารที่ช่วยลด เรื่องของต่อมลูกหมากอักเสบ ซึ่งเป็น ชุดที่เหมาะกับท่านชายมาก รวมทั้งเหมาะกับ สุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษ ใครก็ได้ค่ะผู้หญิงผู้ชายที่มีสิวอักเสบ แล้วอยากจะให้หน้าใสแล้วก็หลอดเลือดแข็งแรงนะ สารอาหารที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง ปกติแล้วเนี่ย ผู้ชายจะมีปัญหาแบบอายุเกิน35เนี่ย ก็จะมีปัญหาว่า เรื่องของต่อมลูกหมาก อาจจะรู้สึกเหมือนกับฉี่ไม่สุด ฉี่แล้วขัด แล้วถ้าเกิดเกิน 40 เนี่ย เวลาไปตรวจร่างกายอ่ะเขาก็จะมีการให้เราตรวจ ค่าอันหนึ่งก็คือ PSA ซึ่งเป็นค่าเอนไซม์ของต่อมลูกหมากว่าเราอ่ะไปต่อมลูกหมากอักเสบหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชายเนี่ยให้ความสนใจมากค่ะทำให้มันต้องถูกบรรจุ อยู่ในโปรแกรมตรวจร่างกายประจำปีของคุณผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าเรา อยากจะหาเซตสารอาหารที่เหมาะกับ ร่างกายของคุณผู้ชายตัวเนี้ยก็เหมาะ หรือถ้าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่อายุเกิน 20 แล้วแล้วยังมีสิวหน้ามันผมร่วงเป็นรังแคแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ทำไมหน้าเรามันรูขุมขนกว้างหน้าไม่ใส อันนี้ก็จะเป็น เซตที่เหมาะกับ คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบหน้ามันเราอยากให้เราหน้าใส ที่สำคัญเนี่ย ในเซตเนี้ยก็จะมีเรื่องของหลอดเลือดที่แข็งแรงด้วยมาดูกันว่ามันเป็นอะไรบ้างนะคะ หลักการแล้วเนี่ยอย่างที่บอกมาตลอดว่า อย่างของไทยทำเองเนี่ยเราเน้นมากเลยเรื่องของเส้นเลือดอะ สารสกัดจากเปลือกสนและเมล็ดองุ่นมีสาร OPC ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติจับกับคอลลาเจนได้ดีค่ะ แล้วผนังหลอดเลือดเราอ่ะมีคอลลาเจนจำนวนมากก็จะไปจับกับคอลลาเจนที่ผนังหลอดเลือด คุณสมบัติของ OPC เนี่ยเมื่อจับแล้วเนี่ยทำให้ผนังหลอดเลือดมีความแข็งแรงขึ้นเป็น2เท่าอ่ะแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นที่ฝรั่งเศสจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตกแล้วก็ใช้ในคนที่มีอาการ เส้นเลือดขอด เส้นเลือดเป็นกระจุกบวมน้ำข้างน้ำต่างๆมาตั้งแต่ปี 1963 นะจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกถึง3บริษัทด้วยกัน คราวนี้เนี่ย ตัวเมล็ดองุ่นเองเนี่ยลดการเกาะตัวของเม็ดเลือดไม่ว่าเราจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชายนะในเซตนี้เนี่ยเราใส่ สารสกัดเมล็ดองุ่นลงไปด้วยก็คือเราควรกินมัน แล้วเมล็ดองุ่นยังทำให้หน้าใสด้วยนะคะเพราะว่ามันไปช่วย ลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดฝ้ากระรอยด่างดำได้ด้วยนะอย่างที่บอกกับพวกเราว่าเมล็ดองุ่นเนี่ย ถ้ากินอะไรไม่ได้ หมายถึงว่านึกไม่ออกว่าจะกินอะไรเนี่ย สารสกัดเมล็ดองุ่นเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าเรื่องของการป้องกันสโตรกหรือเส้นเลือดแตกเนี่ยเราทำมานานแล้ว แล้วเราต้องการ มีวัตถุประสงค์อย่างมากที่เราตั้งบริษัทขึ้นมาก็คือ ทำยังไงที่จะ ป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุ ป้องกันเส้นเลือดแตก ป้องกันเรื่องของ โรคหัวใจต่างๆนานานะ เมล็ดองุ่นเองเนี่ยทั้งชะลอความชราป้องกันเส้นเลือดแตก ลดอักเสบ ลดบวม ลดคอเลสเตอรอลให้ผลดีในคนไข้เบาหวาน เพราะว่าช่วยให้ตับอ่อนทำงานดีขึ้น อย่างที่บอกช่วยรักษาภาวะเส้นเลือดขอดแล้วก็ริดสีดวงได้ด้วยนะ ป้องกันมะเร็งในเรื่องของมีงานวิจัยเรื่องมะเร็งเยอะมาก คราวนี้ สารอาหารที่ตรงไปที่ต่อมลูกหมากที่ชักชวนให้เรามากินคู่กันเนี่ย ก็จะมีตัว ไลโคปีนนะซึ่งไลโคปีนเนี่ยเป็นไลโคปีนแบบสกัดเข้มข้น จากมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พืชที่มีไลโคปีนสูงก็จะเป็นกลุ่มที่ มีสีส้มแดง เราใส่ไลโคปีนเข้าไปในสูตร 60 มิลลิกรัม ใส่น้ำมันปลาที่มี EPA เข้มข้น 365 มิลลิกรัม ซึ่งน้ำมันปลาเนี่ยมันจะมีทั้ง DHA แล้วก็ EPA อยู่ในตัวน้ำมันปลานะเขาเรียกว่ากรดไขมันโอเมก้า 3 แต่ว่าสูตรที่มี EPA เข้มข้นเนี่ยเราก็จะใส่ EPA อยู่ประมาณ 40% นะ DHA 25% ซึ่งเป็น 2 เท่าของตลาดและเป็นการสกัดที่ทำให้ EPA สูงเพื่อลดอาการอักเสบนะ แล้วเนื่องจากว่าเราโฟกัสไปที่เรื่องของสิวผิวหนังผมร่วงเนี่ย เราก็ได้ใส่แร่ธาตุตัวหนึ่งก็คือ Zinc Amino Acid Chelate ซึ่งเป็นสังกะสีที่จับกับแร่ธาตุไว้แล้ว สูตรนี้นะ เรื่องของไลโคปีน EPA Zinc ก็จะป้องกันแล้วก็ร่วมบำบัดต่อมลูกหมากอักเสบ แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมาก รวมทั้งป้องกันการกลับซ้ำของมะเร็งต่อมลูกหมากตามงานวิจัยด้วยนะคะ ป้องกันแล้วก็ร่วมบำบัดสิวอักเสบ ร่วมบำบัดแผลเป็นจากสิวอักเสบ อันนี้เป็นงานวิจัยของสังกะสีค่ะ ร่วมบำบัดผื่นแพ้ผิวหนัง แล้วก็ผิวไหม้จากแดด อันนี้เป็นงานวิจัยของไลโคปีน ป้องกันแล้วก็ร่วมบำบัดผมร่วง จากฮอร์โมนเพศชายสูง อันนี้เป็นงานวิจัยไลโคปีน มีงานวิจัยลดโอกาสเกิดมะเร็งปอด มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งเต้านม อันนี้ก็เป็นงานวิจัยไลโคปีนนะ สูตรลักษณะนี้ก็จะอยู่ในสารอาหารหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือ มีทั้งเมล็ดองุ่น มีทั้งไลโคปีน มีทั้ง น้ำมันปลา EPA เข้มข้น และมีสังกะสีด้วยนะ ก็เป็นสูตรที่อย่างที่บอกเหมาะกับคุณผู้ชาย เหมาะกับคุณผู้หญิงที่อยากจะผิวสวย แล้วก็หน้าไม่มัน รูขุมขนไม่กว้าง แล้วก็ป้องกันผมร่วงได้ด้วย ที่เกิดจากฮอร์โมนเพศชายสูง เพราะว่าไลโคปีนเนี่ยไปยับยั้งการเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายเนี่ยไม่ให้ไปเปลี่ยนเป็น DHT ซึ่งเป็นเทสโทสเตอโรนที่เข้มข้นที่ ผิวหนังเรานะคะ ทำให้ยับยั้งเรื่องของผมร่วงเนื่องจากฮอร์โมนเพศชายสูงได้ รวมทั้งผมร่วงในวัยทองด้วยนะที่เราจะเริ่มมีหนังศีรษะมันแล้วก็ผมร่วงขึ้น สำหรับคนที่ สนใจนะก็ติดต่อไปได้เลยค่ะที่ไทยทำอะไรแอนส์ สวัสดีค่ะ